สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ จอเล็กอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็ลองอะไรใหม่ๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ จะว่าใหม่ก็ไม่ใช่นะ ก็คือ ภาพเป็นแบบจอแนวตั้งนะฮะ นะครับ จะได้เวลาใครดูมือถือจะได้ดูแนวตั้งได้นะครับ กลับกลับมาใช้แบบเดิมแล้วกันนะใช้คำนี้ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ ลองเล่นสนุกๆดูนะครับ ท่านใดชอบแบบแนวตั้งอย่างนี้ก็บอกกันหน่อยนะครับผม หรือว่าอยากชอบแบบเดิมที่เป็นแนวขวางแล้วก็ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์อะไรเห็นเป็นสีธรรมชาติธรรมดาก็ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม อันนี้ก็ ก็มาลองนะครับ ลองเล่นกันสนุกสนุกนะ โอเค วันนี้การแพทย์แปดนาทีนะ ครั้งที่ หกร้อยยี่สิบสอง นะครับ ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับ มารีวิวหนังสือกันนะครับ หนังสือเล่มนี้ นะครับ อพอเป็น mirror แล้วมันก็สลับเนาะ แค่นอนดีก็ผอมได้นะฮะ เล่มนี้นะ แค่นอนดีก็ผอมได้ ซื้อมาจากอมรินทร์เฮลท์ ซื้อมาจากร้านหนังสืออมรินทร์นะครับ หมวดของอมรินทร์เฮลท์นะครับ อันนี้เนาะ โอเค ไม่ได้รีวิวหนังสือนานแล้วเหมือนกันนะครับนะไม่ค่อยได้มีเวลานะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ ดูภาพและเสียง ภาพเสียงชัดดีนะครับ ขอบคุณนะฮะ ภาพชัดเสียงชัดนะครับ อ๋อ บอกว่าทำคลิปนานๆ ทำแบบแนวกว้างก็ได้นะ โอเค ได้ครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ขออนุญาตรีวิวเลย ปุ๊บ เล่มนี้ ปกติทุกครั้งนะที่รีวิวหนังสือเราจะรีวิวว่าใครเป็นคนเขียนด้วยนะครับ แต่เล่มนี้ไม่มีประวัติผู้เขียนแหละนะครับ หาไม่เจอ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ Google นะ ไม่ได้ Google ตามหานะครับ ก็อ่านเลยประมาณนั้นก็อ่านเลยนะครับ คนเขียนชื่อซาโตะ เคอิโกะนะครับ คนที่แปลคือคุณกาญจนีสวยสมพลนะครับ ในหน้าปกนี่เขียนเปรยไว้นะครับ แค่นอนดีมีคุณภาพใครๆก็ผอมลงได้เดือนละหนึ่งกิโลกรัมนะครับ อืม เคล็ดลับปั้นหุ่นสวยโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับ โดยส่วนตัวตอนนี้นะครับกำลังอินเรื่องการนอนหลับแหละ อ่านหนังสือหลายๆเล่มเกี่ยวกับการนอนหลับ แล้วก็มีการ คุยกับคุณหมอเรื่องของนิทรานะ น่าถ้าใครได้ชมนะครับ ได้ทำการแพทย์แปดนาทีทอล์กไปนะครับ คุยกับอาจารย์อภิชาติโซ่เงินนะครับ ที่ อยู่ที่ขอนแก่นนะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ อาจารย์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับนะ ประเทศไทยนะครับมีสาขานี้โดยเฉพาะเลยนะฮะต้องจบอายุรกรรมก่อนนะครับแล้วก็ ไปต่อเรื่องของโรคปอดนะครับแล้วก็ไปต่อเรื่องของการนอนหลับเลยนะครับเพราะฉะนั้น ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกนะครับศาสตร์ที่ล้ำลึก คือเล่มนี้เนี่ยตัวเองที่ซื้อมาเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะใช้ลดน้ำหนักอะไรนะแต่ว่าจะมาอ่านเรื่องของการนอนนะครับ เนื่องจากไม่มีประวัติแล้วก็ข้ามไปที่เรื่องของสารบัญเลยนะครับ สารบัญมีอะไรบ้างมี สาม สี่ บทใหญ่ๆเนาะ นะครับอันแรกคือความสัมพันธ์ระหว่างการนอนหลับกับการลดน้ำหนักอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยเคล็ดลับการใช้ชีวิตประจำวัน อันที่สามเคล็ดลับก่อนเข้านอน และอันที่สี่เคล็ดลับการสร้างบรรยากาศตอนเข้านอนนะครับ เล่มบางๆแค่นี้เองนะฮะเท่าไหร่อ่ะ ร้อยหน้าประมาณนั้นนะครับ จะยกตัวอย่างนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะอธิบายแหละว่าเอ๊ะทำไมการนอนหลับสามารถช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ เขาก็อธิบายถึงเรื่องฮอร์โมนบางตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะเรื่องของ growth hormone เนี่ยสามารถช่วยในการเผาผลาญพลังงานได้อันนี้ก็ ก็มีแนะนำมีอธิบายเนี่ยฮะให้ดูแวบๆนี่ แวบๆเนี่ยครับเป็นรูปการ์ตูนด้วยนะฮะ แล้วว่าต้องนอนหลับในช่วงไหนนะครับต้องนอนต่อเนื่องกันขนาดไหน มีข้อมูลอันหนึ่งน่าสนใจขออนุญาตแชร์นะฮะ เขาบอกว่า คนที่นอนหลับนานห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมง มีโอกาสอ้วนขึ้นร้อยละห้าสิบสองนะครับ ส่วนคนที่นอนหลับสี่ชั่วโมง มีโอกาสอ้วนมากขึ้นถึงร้อยละเจ็ดสิบสาม เยอะเลยนะฮะ สรุปว่ายิ่งนอนน้อยยิ่งอ้วนนะฮะอันที่หนึ่งยิ่งนอนน้อยยิ่งอ้วนนะครับโอเค บทต่อไปนะครับเคล็ดลับการใช้ชีวิตประจำวันเขาก็บอกว่าการใช้ชีวิตประจำวันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับได้ยังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เนื้อหาเนี่ยก็ ไม่ต่างจากหนังสือเล่มอื่นนะครับนะไม่ต่างจากหนังสือเล่มอื่นที่เคยเขียนมาเช่น ควรจะกินมื้อเย็นให้เบาๆควรจะกินมื้อเย็นให้ ก่อนที่จะเข้านอนสามชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรจะออกกำลังกายที่ไปกระตุ้นเรื่องของระบบประสาทซิมพาเทติกเพราะจะทำให้นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย นะครับ การตื่นนอนตอนเช้าควรจะออกกำลังกายเบาๆการลดน้ำหนักควรจะกินโปรตีนด้วยควรจะกินเกลือแร่ด้วย ตื่นขึ้นมาควรจะดื่มน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับและในนี้ก็จะมีอธิบายนะครับ อันหนึ่งที่ชอบมากนี่ <laughs> นะครับมีเซ็กก่อนนอนเพิ่มประสิทธิภาพการนอนให้ผอม <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ตลกอ่ะเพิ่งรู้ใช้คำนี้นะเพิ่งรู้นะครับ การมีเซ็กส์ ของคู่รักกระตุ้นให้ระบบการทำงานซิมพาเทติกทำงานได้ดีขึ้นคือทำให้เรา กระตือรือร้นและการซิมพาเทติกเนี่ยนะครับโอเค แล้วหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นพาราซิมพาเทติกเมื่อเสร็จกิจคือทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นะครับเพราะนั้น ร่างกายจึงเข้าสู่ช่วงการพักผ่อนทันที ค่ำคืนหลังจากมีเซ็กจึงหลับสนิทได้กว่าปกตินะแล้วก็ผู้หญิงจะมีการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินนะครับฮอร์โมนแห่งความรักจึงทำให้ร่างกายสงบอิ่มเอมใจนะครับคลายความตึงเครียดระหว่าง จากชีวิตประจำวันจึงทำให้หลับสนิทด้วยนะครับซึ่งส่งผลต่อ growth hormone ที่ช่วยให้ผอมก็อันแรกที่ที่พูดไปนะถึงเหตุผลก็ดีนะครับ แล้วก็เคล็ดลับก่อนเข้านอนเขาก็จะมีบอกเยอะแยะมากมายเช่น ไม่เครียดนะครับ กินมื้อเย็นแบบไหน ให้แช่น้ำอุ่นก่อนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยการเทคนิคการนอนหลับการยืดกล้ามเนื้องดคาเฟอีนนะครับ เอ่อเป็นต้นนะครับส่วนมีเครื่องดื่มที่ทำให้หลับสบายการฟังเพลง การเปลี่ยนหมอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สนุกดีนะฮะเล่มสั้นๆอ่านไม่ถึงชั่วโมงอ่ะจบนะครับ ก็ แนะนำนะแนะนำอ่านง่ายดีนะฮะก็เป็นการ จะเรียกว่าอะไร เพิ่ม เทคนิคและการที่ทำให้นอนหลับได้ดีนะครับผมก็แนะนำนะฮะมากันดู โอเค คุณโบบอกว่าจะมาเปิดแผลเพิ่งรู้ว่าคลินิกเปิดครึ่งวันนะครับ แล้วไปเปิดที่ไหนหรือว่าจะมาพรุ่งนี้เย็นนะครับนะลองถูกนะครับ คุณชายก้นครัวสวัสดีครับคุณสมเกียรติสวัสดีครับ คุณอัมพรคุณกุณนิพาสวัสดีครับ คุณนพรดาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกัน ค่ำคืนวันเสาร์นะครับของการเริ่มต้นวันหยุดยาวนะครับผม โอเคก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม ฝาก YouTube Twitter Instagram ถ้าท่านใดอยากดูย้อนหลังนะฮะหมอขออนุญาตแนะนำให้ไปที่ ให้ไปที่เว็บไซต์นะครับผมสามารถ search ดูหัวข้อเก่าๆที่เคยพูดขึ้นได้ที่เคยพูดมาได้ด้วยนะครับผม โอเค รู้สึกพอเป็นแนวตั้งแล้วอยู่หลุดเฟรมบ่อยจังเลยเนาะ <laughs> นะครับต้องต้องอยู่ตรงนี้เนาะนะครับจริงๆแนวนอนดีกว่าเนาะจะได้ไม่หลุดเฟรมอันนี้หลุดเฟรมไปหลุดเฟรมมามันแคบ โอเคนะครับ อย่างไรก็ดีขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับโอเค คมเข้มนะภาพวันนี้นะครับ ไปจากฟิลเตอร์นะ คุณวันนี้สวัสดีครับ โอเคนะ คุณธิดารัตน์และเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วไงเราพบกันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ